ค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าได้ชุดทดลองแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะเวลาผสมอาหารหรือว่าดูคลิปไปแล้วอะที่ผสมอาหารลงพอพ่อแม่พันธุ์หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ฟ้าให้เปลือกมะพร้าวสับไป แบ่งแบ่งลงไปคลุกกับตัวอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบ่งตัวคลุกลงไปในอาหารด้วยนะ อย่าลืมนะ แล้วก็ที่เหลือค่ะ ก็มาวางให้มาวางบนหน้าอาหารแบบนี้นะคะ อีกอีกอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยว่าได้ไปแล้วก็ไปทำอะไรนะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ฟ้าให้ไปนี่ค่ะ หน้าตา ในกระมังเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราคว่ำไปเลยค่ะสี่ให้เป็นบ้านพ่อแม่พันธุ์ของเอ้ของพ่อแม่พันธุ์นะ เสร็จแล้วก็หงายไว้อันหนึ่งค่ะหงายไว้อันหนึ่งนะแล้วเราก็เนี่ยค่ะ เป็นอาหารของพ่อแม่พันธุ์นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องหากล้วยหรือใช้กล้วยนะคะ เอาอันนี้เลยค่ะ เทลงไปได้เลยนะคะ เทลงไปวางแบบนี้ได้เลยนะ เทหมดเลยก็ได้หรือว่าจะแบ่งไว้ใช้ก็ได้นะคะอ่านี่ค่ะ ให้หน้าตาอาหารเป็นแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยคือก็อย่าลืมเปลือกมะพร้าวสับวางไว้แบบนี้ด้วยนะคะพ่อแม่พันธุ์ชอบมาก แล้วก็ช่วยเก็บซับน้ำไว้ ให้อาหารไม่แห้งไวนะคะ ฟ้าฝากไว้ด้วยค่ะ